สวัสดีค่ะ แม่แม่เดย์มาแล้วนะคะ วันนี้วันเด็กแห่งชาติแม่แม่มีอะไรมาฝากเอ่ย
คุณแม่บอกลูกสาวอาจจะไม่ค่อยได้ไปดูแลสักเท่าไหร่
แม่แม่เอารูปสมัยเด็กๆมาฝากนะคะ
คือคุณแม่ก็จะต้องไปดูแลเอง หลังจากนั้นเนี่ย
อันนี้คือตู้
พอลูกสาวกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยเหมือนกับไม่
ของสะสมของอินเตอ
ได้อยากจะดูแลสามีว่างั้นเถอะ
ร์
คุณพ่อก็เลยโมโหเลยตีไปฟังข้อมูลจากฝั่งคุณแม่บ้างครับ
นะคะ สมัยเด็กๆเลย
ส่วนชาวบ้านมา
มาดูทีละชิ้นกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะว่าเป็น
นี่รูปอินเตอร์น่าจะประมาณก่อน
ยิงผัวไปอะไรไปหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ขวบกว่าๆนะคะ
ไปแจ้งความ
เตะบอลเล่นอยู่
ว่านี้โมอย่าไม่ต้องไปสนใจ
อันนี
ลูกใครก็แม่เราไม่
้อยู่อนุบาล
เราทำด้วยน้ำพักน้ำแรงให้งาน
2นะคะ
ให้เงินให้งานลูกๆก่อน
ถ่ายรูปแสด
แม่ ซื้อไปสองทีซื้อไป
งานปีใหม่ที่โรงเรียนนะคะ กับน้องเธอนะคะ
ผู้เสียหายก็ไม่ประสงค์
อันนี้ก็
คุณผู้หญิงก็พูดคุยกันครับ
งานกีฬาสีค่ะ งานกีฬาสีนะคะ
ใช่ตอนนั้นเหมือนอาการเขาเสพยาล่าสุดเอาอีกแล้วเนี่ยนะแต่ครั้งนี้เหมือนจะหนักกว่าเดิมด้วยค่ะก็คือเด็กหญิงวัย 10 ขวบนะคะ
ต่อไป มีอะไรอีกเอ่ย วันนี้ค้นตู้ของสะสมของอินเตอร์
เข้าไปจะล่วงละเมิดทางเพศน้อง
มีอะไรบ้าง รกมากเลย ก็มีพวกโมเดล
ในกบมาแล้ว
นักบอลนะคะ
ปากเกร็ดจับมาได้
โมเดลนักบอล
คือเขาพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
เต็มเลย เดี๋ยวนี้เจ้าของไม่ค่อยได้สนใจแล้วนะคะ
แม่แจ้งความนะคะ
นี่
แม่ก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับในกบนี่แหละค่ะบอกว่าวันนั้นเนี่ย
นะคะ เป็น นี่ถ้วย
ลูกถูกในกบอุ้มเข้าไปในพงหญ้าเอามือกดหัวลูกนะแล้วก็จะทำไม่ดีไม่ร้ายน้องโชคดีที่น้องเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ รายการไทยคมจูเนียร์นะคะ นักฟุตบอลยอดเยี่ยมอายุไม่เกิน 12 ปีค่ะ เมื่อปี 2555 ก็ประมาณสักเท่าไหร่แล้ว 10 ปี นะคะ นี่อะไรเอ่ย นี่อะไรๆที่เป็นฟุตบอลก็จะเก็บไว้หมดเลย นะคะ มีอะไรอีก แอบดู อันนี้รายการงานกีฬาสีโรงเรียนถนอมพิษนะคะ นี่รายการอันนี้เป็นดาวซันโว นี่ค่ะ นี่ ดาวซันโวนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี เต็มเลยของสะสม
น้องยังเด็กมากเลยนะคะแต่ว่า
นี่ อะไรที่เป็นฟุตบอลจะเก็บไว้หมดนะคะ
ตัวยังเล็กนิดเดียวเลย
มาตู้นี้นะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นเหรียญรางวัลนะคะ เหรียญรางวัล จะมีหลายกีฬามากเลย
ช่วงที่เขาเหมือนกับ
จะมี
ด้วยก็มี
ของพี่ไอซ์ก็จะเป็น
ทีนี้ตอนนั้นจับมาบอกว่า
เหรียญเทควันโดนะคะ
นะคะบอกกับตำรวจไปแบบนั้นท้ายที่สุดก็โดน
นี่ของพี่ไอซ์ นะคะ แล้วก็มีพวก
ตำรวจ จับนะคะบอกกับตำรวจว่า
เหรียญกีฬาฟุตบอลของอินเตอร์
ไม่อะไรคุณตำรวจไม่มีอะไรหรอกสุดท้ายคุณตำรวจ
เหรียญแข่งว่ายน้ำนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาค่ะ
อันนี้ก็เป็นของ
เรื่องหมูแพงนะครับสังคมยังพุ่งเป้าและหาคำตอบอยู่ว่าการระบาดของหมูที่เป็นจุดเริ่มต้นและทีนี้เราต้องกันแล้วนะ
ไอซ์ชัชยา นี่เป็นของอินเตอร์ นี่นะคะพี่ไอซ์ นี่ค่ะ
ว่าการระบาดของโรคในหมูช่วง
รูปเด็กๆนะคะ
2-3 ปีที่ผ่านมามันเป็นต้นเหตุแรก
พี่ไอซ์เป็นนักอันนี้เรียนเปียโนนะคะ
และมันคือโรค PRRS หรือว่าโรค ASF กันแน่
นี่เป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนนะคะ
ซึ่ง วันนี้ปรากฏว่า ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปคุยกันในหลายจุดด้วยกันนะครับปรากฏมีเกษตรกรทั้งฟาร์มแบบนี้เนี่ย
นี่ค่ะพี่ไอนะคะ
มันเป็นโรคอะไรกันแน่ อหิวาแอฟริกาในหมูหรือเปล่าหรือว่าโรคอะไร
เป็น ดรัมเมเยอร์ที่โรงเรียนถ่ายคู่กับยายนะคะ
ลองฟังดูนะดูครับ สังเกตดูนะ สังเกตว่ามันเป็นโรคอหิวา
นี่ก็บัตร การ์ดของพี่เตอร์
แต่ว่าอหิวา
นักฟุตบอล
ทำไม มันทำไมแรงขนาด
นี่พี่เตอร์นะคะ
ทุกปีมันก็เป็นของมันทุกปีอ่ะปีนี้
ตอนสมัยเด็กๆนะคะ
ผมจะต้องซื้อยาป้องกันของผมไว้อยู่แล้วทีนี้
นี่
ผมฉีดมันก็
แก๊งเขานะคะ
รู้สึกว่าเหมือนกับฉีดยาไอ้ตัวหมูอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
แต่มันหายไปสักกี่วัน
อันนี้ตอนน่าจะประมาณสัก
พอกันไหมตอนนี้
3 ขวบนะคะ หมูตอนนะคะ
คือวันนี้สังคมไทยต้องการคำตอบจริงๆนะย้ำนะครับต้องการคำตอบและต้องการความจริงด้วย
หมูตอนนะคะ 3 ขวบเด็กชายธีรพัฒน์นะคะ
ปรากฏวันนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบฟาร์มหมูหลายพื้นที่ทั่วประเทศครับ
เหรียญค่ะ มาดูเหรียญนะคะ
ดีนะครับนายสัตวแพทย์สรวุฒิธานิโตบอกว่า
นี่หลานชายค่ะน้องน็อต
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งสอบสวนโรค
อนัชชา
ว่ามันเป็นโรค ASF ตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่หรือเปล่า
นี่นะคะเหรียญเป็นไงคะ
ค่ะ
หรือเป็นโรคอะไรกันแน่
ชั่งกิโลได้ไหม
แล้วก็ย้ำด้วยว่าโรค ASF หรือว่าอหิวาแอฟริกาในหมูเนี่ย
<laughs> ชั่งกิโลได้ไหมเหรียญ
ระบาดที่จีน
โชว์เหรียญ
เวียดนามลาวกัมพูชามาเลเซียเมียนมา
โชว์เหรียญนะคะ
และมีแนวโน้มเพิ่มสูงมากขึ้นด้วย
นี่ สองคนพี่น้อง
ค่ะ
ระบาด
ตอนสมัยเล็กๆนี่คือจะกวาดเหรียญกันหมดเลยนะคะ
ที่ตรวจสอบไปแล้วเนี่ย
จะกวาดเหรียญกันหมดเลย
มันมีนักวิชาการกับคณะของมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาเคยเปิดเผยออกมาแล้ว
ทำกิจกรรมกันเยอะมากตอนสมัยเรียนนะคะ
ว่ามันมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการส่งซากหมูไปตรวจใช่ไหม
อา
แล้วเขาก็ยืนยันว่าไอ้ซากหมูเนี่ย มันเข้าข่าย ASF ใช่ไหม
นะคะ
อา
คำถามก็เลยพุ่งเป้าที่ปศุสัตว์ว่าท่านไม่รู้เหรอ
ตอนเด็กๆนะคะ
อันนี้จุดหนึ่งด้วย
ค่ะ
นี่นะครับย้อนกลับไปเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมาด้วย
โอเค เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นอีกนะคะ
รวมถึงเนี่ยวัคซีนก็ยังไม่มีแต่ว่า PR ตลาดสดไม่มี
อันนี้นะคะ อันนี้ก็เด็กเลย
ข้าวโลตัส คุณไพศาลอายุ 30ปีเจ้าของฟาร์มกับเจ้าของร้านเจดี้ชื่อดัง
อนัชชา น้องน็อตนะคะตอนสมัยเด็กๆ อันนี้แม่แม่
นี่จัดเต็มชุดหมูกระทะ
นะคะ แม่แม่
บรรจุใส่ถุงไว้เรียบร้อยชุดละกิโลนึง
นะคะตอนที่สมัยอยู่ที่ไทยเบฟนะคะกับคุณกิติรัตน์ณระนองค่ะ
แจกให้ชาวบ้าน 1,000 ชุดครับ นี่ น่ารักมากนะ
ใจดีมาก
ใจดีมาก
อันนี้อยู่ที่ซ้อมที่ไทยเบฟนะคะ
หมูกระทะใส่ถุงมีหมู 1 กิโลกรัม แล้วก็ยังให้ผักต่างๆไว้ด้วยเต็มไปหมดเลย
เพื่อนๆอินเตอร์
มีน้ำซุปด้วยต่างหากด้วย
เดี๋ยวซูมอินเตอร์ให้ดูนะคะ อินเตอร์คนไหนเอ่ย
ชาวบ้านลำบากไง
นี่ค่ะอินเตอร์
แล้วพอมีการใช่ไหม
นี่
ค่ะโอ้โฮใจดีมาก
นะคะนี่
หมดเลย
อื อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยเพราะว่าทำเองกัน
นะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
นะคะ มาดูคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุมาเตือนภัยกันนะคะหญิงคนหนึ่งขับรถไปแถวแครายจังหวะลงสะพานข้ามแยกค่ะรถเสียหลัก
อันนี้คือโค้ชส้มนะคะ อยู่กลุ่มโค้ชส้มนะคะ
ข้ามเกาะกลาง รถพลิกเลยนะแล้วไปชนกับอีก3คัน
อันนี้ก็โอ้ยแสงเข้า
คุณผู้ชมหนึ่ง รถน้ำแข็งคันนี้
นี่ก็เพื่อนๆนะคะ
ถูกชน แต่รถเสียด้านหลัง สภาพพังยับเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น6โมงเช้าแม้ว่าจะเป็นวันเสาร์แต่ก็ทำให้
อันนี้อยู่ทีมต้นกล้านะคะ โชว์เหรียญโชว์เหรียญ
รถติดยาวเลยทีเดียวค่ะมีผู้บาดเจ็บ 2 รายแล้วก็เสียชีวิต1รายคือคนขับรถเก๋งคันเกิดเหตุ
อันนี้น้องน็อตนะคะ บว ชหน้าร้อน
นางสาวเกวรินพ่วงประทุมอายุ 35 ปี
ฤดูร้อน อันนี้ก็อินเตอร์
ขับมาจากถนนงามวงวานฝั่งขาออกค่ะ
นะคะอยู่ที่ไทยเบฟนะคะ
แล้วก็ลงสะพานข้ามแยกแครายมาเกิดเสียหลักข้ามเกาะกลางไปชนรถอีก3 คันค่ะ
อินเตอร์คนไหนเอ่ยนี่ค่ะอ้วนๆนี่นะคะอ้วนๆนี่นี่เล ย นะคะ
ส่วนก็
ช้างจูเนียร์นะคะ
เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่สันนิษฐานไว้ก็คือ
อันนี้ก็คือนี่ ทีมฟุตบอลโรงเรียนถนอมพิษรุ่นอายุ 8 ปีนะคะ อันนี้ได้แชมป์นะคะ
ทางลง
แสงเข้า อินเตอร์นะคะ
ข้ามเกาะกลางมาในเลนปกติ
อินเตอร์กับเพื่อนๆนะคะ
ก็น่าจะเป็น
คุณครูสาธิตนะคะ
แล้วภาพที่ไปเห็นเนี่ยสะเทือนใจเลยนะคะเพราะว่าตัวของรถคันเกิดเหตุเนี่ยมันพลิกใช่ไหม
นะคะ นี่
แล้วก็ทับร่างคนขับ
อันนี้ก็เป็นของ
ขับ ได้ซากรถนะคะนี่มีรถน้ำแข็ง1คันที่ประสบเหตุนะคะคนขับเล่าให้ฟังว่า
น้องน็อตนะคะ อนุบาลอยู่เทพ ได้อยู่ถนอมพิษค่ะ
เขาขับผ่านแยกแครายมาแล้วมาพร้อมลูกชายกำลังจะไปส่งน้ำแข็งนี่แหละ
น้องน็อตคนนี้ นี่นั่งคนนี้นี่น้องน็อตน้องน็อต
มันรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรพุ่งมาชนแล้วเสียงดังสนั่นตามมาเลยนะคะ
อันนี้พี่ไอซ์ค่ะ
ก็ว่ารถตัวเองถูกชนลูกชายได้รับบาดเจ็บ
พี่ไอซ์เป็นดรัมเมเยอร์นะคะ
สิ่งที่จำได้ก็คือรถที่พุ่งมาชน
ของโรงเรียนถนอมพิษค่ะ
ขับมาเร็วค่ะ
ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนะคะ
และตอนนี้ก็ยังไม่มีญาติของคู่กรณีติดต่อมาด้วยนะคะ
นี่ค่ะ กับเพื่อนๆในวงดุริยางค์นะคะ
มันไวมาก
ตอนนี้คุณตำรวจ
พี่ไอซ์ค่ะ
ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวรวบรวม
อันนี้ออกคอนเสิร์ตที่ปีใหม่นะคะ
มันมีแยก
ของโรงเรียนสยามกลการนะคะ
เป็นทางออก
เล่นเปียโนโชว์นะคะ
คือมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรแล้วมันเสี่ยงทุกครั้งที่ทุกคนจะเดินทาง ใช้ปีเดียวกัน
นี่ใครเอ่ย
แยกแห่งนี้มีคนเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้ว 3 คนด้วยกัน
ชัชยา อันนี้เป็นรูปดรัมเมเยอร์นะคะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าแยกวัดใจสิชูป้ายแบบนี้
ดรัมเมเยอร์ค่ะ
ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีนะครับมันเป็นเส้นทางที่ชาวบ้าน
อันนี้ก็อนุบาล
ใช้ในการเดินทางไปยังตลาด
เก่ามากเลยภาพนี้
และก็ไปโรงพยาบาล แต่หลังจากนั้นมีถนนตัดผ่าน
<laughs> ค่ะ
มันก็เลยเปลี่ยนเป็นสี่แยกแบบนี้ขึ้น
โอเคค่ะ สวัสดีวันเด็กนะคะขอให้เด็กทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ
แต่พอมีสี่แยก พอมีสี่แยกเลยกลายเป็นว่าไม่มีไฟ ปัญหาที่ชาวบ้านข้ามไปมาไม่ได้
ไปแล้วค่ะ
โดยเฉพาะเกิดเหตุตรงเนี้ยนะ
สวัสดีวันเด็กนะคะ
มีผู้เสียชีวิตใน แล้ว ก็เลยมีหน่วยงานมารับคำชี้แจงเรื่องนี้แล้วเรียบร้อย
ปี 2565
คือท่านรองผอ.วรเทพสิทธินันท์ บอกว่าสายนี้เนี่ยที่เป็นให้แขวงนครนายกมีเป็น2
ส่งท้ายด้วย คู่จิ้นอินเตอร์
เดือน
สมัยเล็กๆนะคะ
ที่ทางตำรวจในพื้นที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ทราบปัญหาแล้วแหละ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แต่ท่านรองผอ.บอกว่า ย้ำนะครับ